ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ SP Center Car ขงเบ้งนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาซอยเสรีไทย 64 นะด้านในท้ายซอยสุดเลยนะวันนี้ผมมีรถครอบครัวยอดนิยมเลยนะของทางแบรนด์โตโยต้านะครับผมอึดถึกทนเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะเป็น TOYOTA FORTUNER ตัว 3.0 ตัว V นะเป็นตัว 4 ขับ 4 เป็นตัว 4 wheel drive นะครับได้ขับ 4 เป็นตัว full time แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะผมเป็นปี 2012 ผมมั่นใจเลยว่าคันนี้นะราคาถูกสุดในตลาดเลยนะคันนี้นะอยู่แค่ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะ 485,000 บาท ตามท้องตลาดขายอยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆ 500,000 กลางเลยนะสำหรับตัว 3,000 ขับ 4 ตัวนี้นะผมแล้วก็คันนี้นะภายนอกจะเป็นสีบรอนซ์เงิน จะเป็นสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวมีออปชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาชมกันครับ มาครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันตัวรถของเจ้า Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับเป็นโฉมหน้าแชมป์ปี 2012 ครับภายนอกสีบรอนซ์เงิน นี่นะใครชอบสีนี้อยู่รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0V ตัว 4WD หรือว่าเป็นตัวขับ 4 นะเป็นตัว Full Time ด้วยตัวนี้ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เดี๋ยวผมพาชมกันออปชั่นตัวท็อปตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างไฟหน้านะไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะไฟต่ำเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟสูงจะเป็นไฟ multi-reflector นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็จุดตรงนี้นะจะเป็นที่ล้างโคมไฟหน้านะครับ เดินทางไกลมีแมลงกงแมลงเกาะเนี่ยเรากดฉีดล้างไฟหน้าตรงนี้ได้เลยนะเพื่อไม่ปิดบังวิทยา เขาเรียกว่าอะไรไม่ปิดบังแสงให้มันไอ้นี่ดีกว่าล้างโคมไฟหน้าเอาง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลตัวท็อปสุดนะครับผมเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะตัวนี้ กระจังหน้าสีโครเมียม นี่จมูก ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะมีจมูกแบบนี้นะครับนะถ้าเครื่องเบนซินจะไม่มีนะ นี่นะใครอยากหารถ 4 wheel นะตัวขับ 4 เครื่องยนต์ทนทนและได้เป็นรถ SUV PPV รถครอบครัวไซส์ใหญ่ 7 ที่นั่งเนี่ย ก็หนีไม่พ้นแน่นอนครับพวก Toyota Fortuner อึดถึกทนเนี่ยต้องให้เขาเลยนะครับเอาให้ดูตัวล้อเป็นล้ออัลลอยนะเดิมๆจากโรงงานครับเป็นขอบ 17 นิ้ว เป็นขอบ 17 นิ้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ที่กระจกมองข้างของตัวโฉมนี้นะกระจกมองข้างตัวครอบตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะทั้ง 4 บานเลยนี่นะครับ ก็มีราวหลังคาให้ด้วยนะ ราวหลังคานี้จากโรงงานนะครับไม่ได้ติดตั้งเสริมนะ แล้วก็เป็นบันไดข้างมีบันไดข้างให้เป็นสีดำสภาพสีตัวรถนะครับค่อนข้างสวยนะคันนี้ นะในกล้องว่าสวยแล้วนะรถจริงสวยกว่าเลยอยากแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาลองดูกันดูรถกันก่อนทดลองขับได้ทุกคันนะ นี่ครับอย่างตัวมือจับ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็ติดตัวครอบมาด้วยกันรอยก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันทั้ง4บานนะครับตัวนี้ นี่ผมให้ดูรายละเอียดคร่าวๆของรอบตัวรถกันเลย นี่ครับไฟท้ายตัวนี้ไฟท้ายจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะ นี่นะไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ของเป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วก็โลโก้ตัว 3.0 D4D VN Turbo นะ นะครับแล้วก็เป็น Full Time 4 Wheel Drive นะเป็นตัว 4x4 นะครับ ตัวท็อปสภาพสวยๆแบบนี้เดิมๆทั้งคัน นี่นะสนใจรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู ลืมบอกอีกอย่างมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ นี่ครับเมื่อเปิดท้ายขึ้นมาเนี่ยจะเจอเบาะ ตอนที่3นะถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่งด้านหลังนี่เก็บสัมภาระเพิ่มเติม ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวของพวก Fortuner Toyota จะเก็บเบาะ จะเป็นด้านข้างแบบนี้ทั้งสองฝั่งจะไม่ได้เป็นพับราบเหมือน Mitsu Pajero หรือว่า Mu X นะครับ ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ให้ดูเป็นแอร์ราว3ตอนแล้วด้วยนะ ผมให้ดูภายใน ในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนะครับ สำหรับตัวโฉมหน้าแชมป์ ถ้าเป็นปี 14 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นภายในดำแล้วนะแต่ตัวนี้เป็นตัวโฉมแรกของตัวหน้าแชมป์เลย ผมให้ดูห้องโดยสาร ด้านหลัง นะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยนี่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมแบบนี้เหมือนกันเลยมีที่พักแขน นี่ครับอยู่ระหว่างตรงกลางเบาะตอนที่2ค่อนข้างกว้างอยู่ครับสำหรับ Toyota Fortuner นี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับกับสำหรับเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ระบบเกียร์ความทนทานนะของเครื่องตัวนี้นะ D4D ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 อะไรหาง่ายไม่จุกจิก maintenance ถูกมากและรถค่อนข้างคุ้มราคามากนะสำหรับตัวนี้นะ เป็นรถยอดนิยมในตลาดเลยนะตัวนี้ แล้วเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับตัวเบาะ ฝั่งคนขับเนี่ย ที่นั่งสำหรับคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะปรับด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับตัวเครื่อง 3,000 ตัวท็อปตัวนี้นะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันสีเบจเหมือนกันภายในจะตัดสี two-tone เป็นสีเบจหรือว่าสีครีมกระตัดกับสีเทานะครับโฉมนี้ กระจกมองข้างจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะแล้วก็ ปรับความสว่างหน้าแป้นเรือนไมล์ได้นะแล้วก็นี่ครับที่ล้างโคมไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อรถเปิดไฟหน้าอยู่นะครับ แล้วก็มี cruise control ได้ที่ หลังพวงมาลัยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอากุญแจให้ดูเลขไมล์ นะเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง 177,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ นี่แล้วก็อย่างตัวหน้าจอเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ มี map navigator ให้ แต่ว่าจอที่เป็นแบบนี้นี่ คือว่าเรายังไม่มีการปรับสภาพหรือเปลี่ยนนะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเราเปลี่ยนตัว touch screen ตัวหน้าจอนี้ได้ เพราะว่าจอไม่ได้เสียนะครับ ตามอายุการใช้งานนะ แต่ถ้าลูกค้าใหม่ สนใจหรือว่าชอบคันนี้เนี่ย ผมจัดเปลี่ยนให้แน่นอน นี่นะ ได้จอเดิมจากโรงงานด้วย ใส่แผ่น CD DVD ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะ มีกล้องมองหลังด้วย ตัวแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะ แต่ว่าเป็นแบบปุ่มสัมผัสนะครับผม แล้วก็ตั้ง auto ได้ด้วย นี่ครับ ตัวเกียร์นี่นะ เป็นตัวขับ 4 จะมีตัว เกียร์นี่ครับ ตัวเล็กแบบนี้ นี่ครับ ขับ 4 ขับ 2 4 High 4 Low ได้หมดเลยนะ เป็นระบบการเปลี่ยนเกียร์ด้วยระบบ manual อยู่นะ ค่า maintenance หรือว่าการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายกว่ารถนะปัจจุบันที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นะครับ traction control อะไรครบหมดเลย เลี้ยวคู่เป็นการ ใช้แอร์ด้านหลังนะ ถ้าเราไม่กดเปิดสวิตช์ตรงนี้ด้านหลังแอร์จะไม่ทำงานนะครับ ตัวเรียวคู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ขอประทานโทษนะ กล้องมันค่อนข้างไม่ค่อยโฟกัสนะ หรืออยากดูรถจริงรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ายังไงเนี่ย inbox หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะ นัดหมายดูได้ที่ซอยเสรีไทย 64 นะครับผมท้ายซอย ผมให้ดูห้องเครื่องกัน นะใครสนใจนะมองหา TOYOTA FORTUNER 3,000 กับ 4 อยู่ นะเปิดมือเดียว นี่นะครับ นี่นะเป็นเครื่อง D4D ดีเซลนะ 3,000 กับ 4 นะครับให้ดูได้เลย รถเม็ดอาร์ตไรเดิมหมดมอกติดข้างตัวถังรถ ตัวเพจตัวรถไม่มีการแกะนะ ที่เป็นสภาพแบบนี้ตามอายุตัวรถนะครับผม นี่นะแต่ว่าก่อนส่งมอบเราปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง 3,000 ลูกค้าชอบถามว่าเครื่อง 3,000 ตัวขับ 4 กินน้ำมันไหมผมบอกเลยว่า กินน้ำมันไหมกินอยู่แล้วนะแต่ว่าในการใช้งานตามปกติหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับมันถือว่าเป็นรถใช้งานตามปกติเทียบรุ่นกับตัว 2.4 2.8 ของ New Fortuner ตัวใหม่ได้เลยนะครับผม ไม่ได้กินขนาดนั้นนะ เนี่ยตกเฉลี่ยอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่นะแล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยลงดอยสายแคมปิ้งสายลุยสายทางเรียบใช้งานได้หมดครับครบจบในคันเดียวนะครับ ท่านครับผมพาชมรอบคันกันไปแล้วนะผมแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะอยากให้โทรนัดหมายกันที่ได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะเพื่อว่าเข้ามาดูตัวรถจริงแล้วก็ทดลองขับกันได้ทุกคันนะครับผมสำหรับที่ SP Center Car ของเรานะมีรถที่เลือกมากกว่า200กว่าคันได้เลยนะแต่ก็อย่างนะคันนี้นะผมบอกราคาอีกทีหนึ่งราคาอยู่ที่ 485,000 บาท 485,000 บาทนะถ้าลูกค้าที่มีเครดิตดีนะมีประวัติการผ่อนอาชีพชัดเจนเนี่ยสามารถ จองออกรถได้แค่เพียง 999 บาทเท่านั้นนะ 999 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ติดต่อหรือ inbox มาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะผมแล้วก็ฝากอีกอย่างนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ไงขอลาไปก่อนครับ